สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก๊อฟก็ได้มีโอกาสที่จะมาสวอชสีลิปสติกของ Sivanna รุ่นที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยเนาะ เป็นรุ่นปลอกทองแบบนี้เลยนะคะ ก็ packaging หรูหรามากๆนะคะ นี่สวยมากเลย รุ่นนี้นะคะ สีที่โด่งดังมากๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นสี 08 นะคะ ไม่ว่าแบบที่ไหนเนี่ยเขาก็จะมีคนแบบไปถามหาแต่ Sivanna 08 Sivanna 08 กันทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ทำให้บริษัทเนี่ยผลิตไม่ทันอยู่ช่วงนึงเลยนะคะทำให้ขาดตลาดไปอยู่ช่วงนึงเลยนะคะ แต่ว่าก๊อฟเนี่ยได้ซื้อมาลองก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะดังนะคะ ก็คือจะเป็นล็อตเก่าเนาะ แล้วก็ได้รีวิวไปในเพจก๊อบแก๊บรีวิวนะคะ แล้วก็มีคนมาแชร์เยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีคนมาหาซื้อเยอะมากๆ แม้กระทั่งแบบ คนมาเลเซีย ฟิลิปปินส์หรือว่าแบบแถบอินเดียอะไรแบบเนี้ยก็มาเข้ามาขอซื้อกันเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ หลังจากที่ช่วงมันขาดตลาดไปพักหนึ่งนะคะ ก็เขาก็ได้ออกมา เป็นล็อตใหม่ ล็อตใหม่นี้ก็ยัง08 ก็ยังหาซื้อยากมากๆอีกนะคะ แต่ว่าเหมือนล็อตใหม่เนี่ยเขาได้ผลิตสี 01 มา แต่ก่อนเนี่ยสี 01 มันจะเป็นสีที่แบบเป็นนูดๆหน่อยหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าล็อตนี้เนี่ยสี 01 เป็นสีที่คล้ายสี 08 มากๆ แล้วก็ก๊อปได้สวอตลงไปในเพจแล้วนะคะ แล้วทุกคนก็ยังมาถามอีกว่ามันแตกต่างกันยังไงแล้วมี 408 ขายอยู่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะก๊อปก็จะมาสวอตเปรียบเทียบกันให้ดูเนาะว่า มันแทนกันได้จริงๆสำหรับคนที่อยากที่จะ ได้ 408 แต่ว่ายังหาซื้อไม่ได้นะคะ ก็อยากให้ลองเบอร์ 01 กันดูนะคะ ก็อันดับแรกเลยเนี่ย ก็จะมาสวอตบนหลังมือให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไงสีเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงนะคะ สี 08 นะคะ ก็จะเป็นสีแบบ ส้มๆ ชมพูชมพูตุ่นๆนะคะ แบบโทนสไตล์นันดาเวอร์ คือที่มันดังเนี่ยเพราะว่าสีมันสวยแล้วก็ราคาเนี่ยมันถูกราคาแค่ 89 บาทเองทุกคน แล้ว คือมันเป็นแบรนด์ตลาดนัดหรือแบรนด์บ้านๆเนี่ยแหละที่แบบบางทีเราไปเดินตลาดนัดแล้วเราก็เห็นใช่ไหมว่ามันวางเกลื่อน แล้วก็จะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะเขามีผลิตภัณฑ์ที่ดีหลายอย่างมากๆเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นอายแชโดว์ลิปสติกหรือว่าแบบ อายไลเนอร์บางตัวมาสคาร่าบางตัวเขาก็ใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ blush on ด้วยเนาะ อ่ะสี 08 ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ สวยมากๆ แล้วก็จะลองเกลี่ยให้ดู เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ matte นะคะ แต่ว่าไม่ matte มาก มีคนถามว่ามัน matte เท่าแบบตีคอนเซปต์อายไหมอะไรอย่างนี้ จะบอกว่ามันไม่ได้ matte ถึงขนาดนั้นนะคะ คือ รุ่นนี้เนี่ยมัน matte แล้วมันก็กลืนกับสีปากเลย คือเนื้อลิปเนี่ยมันจะมีความนุ่มนะคะ เนี่ยดูสิ นะคะเนื้อลิปเนี่ยพอเกลี่ยลงไปที่ริมฝีปากเนี่ยมันนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็มันไม่ตกร่องด้วยแล้วก็มีคนถามเข้ามาว่าวิธีการทาลิปแบบไล่สีหรือว่า MLBB เนี่ยมันทายังไงนะคะ ปกติก๊อฟก็จะ ทาลงไปที่ด้านในริมฝีปากนะคะ แล้วก็จะเม้มปากแบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะใช้คัตตอนบัตหรือว่านิ้วเกลี่ยเอาก็ได้นะคะ เอาที่สะดวก แต่ว่าก๊อฟเนี่ยสะดวกที่จะใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ กับสีนี้นะคะ สี08นะคะ ที่แบบ โด่งดังมาก แล้วก็ยังหาซื้อยากมากๆอยู่ ก็จะได้สีแบบนี้เนาะ ต่อไปนะคะจะเป็นสี01ที่ก๊อฟบอกว่ามันคล้ายกันมากๆนะคะ จะมาลองสวอชสี01ให้ดู อันนี้สี08นะคะ นี่ อันนี้สี01สีคล้ายกันมากอะจริงๆแล้วมันแทนกันได้เลยนะทุกคน ถ้าทุกคนแบบไม่ซีว่าอยากได้สี08อะไรเงี้ย เนี่ยดูสิมันคล้ายกันมากอะแทบแยกกันไม่ออกเลยอะ คือเขาไม่ทำสี08ขายแล้วหรือเปล่า เขามาทำสี01หรือเปล่าหรือยังไง เพื่อป้องกันกันแบบการขาดตลาดอีกอะไรอย่างนี้ เนี่ยดูดิทุกคน มันสวยมากเลย แล้วมันก็เกลี่ยง่ายมากๆด้วย เนี่ยดูดิ ค่ะ งั้นก๊อฟก็จะมาสวอตให้ดูกันเลยเนาะว่า มันแตกต่างกันยังไงนะคะ โดยที่จะทาสี01เนี่ย ไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็สี08เนี่ยไว้ข้างล่างนะคะ ริมฝีปาก คือเนื้อมันทาง่ายมากๆอะทุกคน สี01จะเป็นสีส้มชมพูตุ่นๆ ที่จะสีเข้มกว่าสี08นิดนึงนะคะ สี08เห็นไหมทุกคนมันแทบไม่ต่างกันเลยอะ เดี๋ยวมันจะมีความเปื้อนตรงนี้นิดนึง ดูสิ มันไม่ต่างกันเลยจริงๆทุกคนรุ่นนี้ คือเป็นรุ่นที่ควรตำมากอะทุกคน มันถูกอะมันก็ดีจริงๆนะคะ แล้วสีมันก็เหมือนกันมาก โดยที่ตัวกล่องผลิตภัณฑ์เขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้ากล่องก็จะเป็นตัวลิปแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมีชื่อรุ่นว่า Sivanna Color Matte Stay Lipstick Kiss Me นะคะเผื่อที่ใครจะไปหาซื้อกันเนาะ ก็อยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจให้แบบสี01กันดูเนาะว่าสีมันคล้ายกันหรือว่ามันหาซื้อง่ายกว่า 008 นะคะ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามในเพจกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ